แม่น้ำที่ไหลผ่าน Interland เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงและเรื่องสมมุติ แต่สิ่งต่างๆก็ไม่ใช่อย่างที่ตาเห็นเสมอไป ใช้ความคิดทบทวนอย่างถี่ถ้วนในการข้ามแม่น้ำสายนี้ คอยระวังนักหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตที่ดักซุ่มอยู่ในน้ำด้วย พวกเขาจะคอยหลอกล่อคุณ ตอบคำถามในแต่ละแท่นให้ถูกต้อง
แม่น้ำแห่งความจริงนะคะ
แล้วคุณจะข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำได้สำเร็จ
เราต้องตอบคำถามให้ถูกนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คุณได้รับอีเมลที่มีหัวข้อเรื่องตลกตลกซึ่งเป็นกลโกงแน่นอน เราสำรวจคำตอบกันค่ะ ตลกจังส่งต่อให้เพื่อนได้หัวเราะดีกว่า แต่เพื่อนบอกว่าอย่าคลิกอะไรในอีเมลนะ ส่งต่อไหมคะ ไม่คลิกลิงก์ใดด้านเครื่องหมายว่าเป็นสแปม ลบอีเมลแล้วลืมไปซะ เอาไงดีคะ เราต้องบอกว่าเป็นสแปมนะคะ เพื่อที่คนอื่นจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ ต่อไปจับเวลา สิบห้า วินาที คุณเห็นโฆษณากำไลข้อมือเพชรแท้ที่คุณย่าน่าจะชอบ ราคาแค่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์เอง ต้องรีบดูคำตอบนะ มีบัตรเครดิต ไม่เอาค่ะ ไม่เอาดีกว่า ฟังดูดีเกินไปคำถามต่อไปเลย คุณกับเพื่อนซี้กำลังทำแบบทดสอบออนไลน์เพื่อทำนายอนาคต คำถามข้อหนึ่งขอให้คุณระบุวันเดือนวันเกิดและนามสกุลก่อนแต่งงานของคุณแม่ ดูดิ ให้ข้อมูลเพื่อดูคำทำนายไม่เอา ปิดเว็บไซต์ เจอืมไม่ได้อะ เราต้องปิดเว็บไซต์ไปเลยค่ะ เขาจะมาล้วงข้อมูลส่วนตัวเราไม่ได้คุณจะทราบได้อย่างไรว่าเว็บไซต์เชื่อถือได้ โอ้โห เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะนักเรียนคะ มาดูซิช้อยว่ายังไงบ้าง มองหา ยู อาร์ แอล ที่ขึ้นต้นด้วย เอช ที ที พี อ่า ลอง search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่ามีเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือหรือเว็บที่มีการรีวิวหรือไม่ ทำทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทั้งดูชื่อเว็บไซต์แล้วก็ค้นหาข้อมูลว่าเว็บนี้น่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ เพื่อนเอาอีเมลแปลกๆที่ได้รับจากคุณมาให้ดูโดยมีลิงก์เพื่อเปิดเอกสารบางอย่างแต่คุณไม่เคยส่งอีเมลแบบนั้นให้เพื่อน ข้อนี้มีกี่ช้อย บอกเพื่อนลบน่าจะเป็นกลโกง เปลี่ยนรหัสผ่านและส่งข้อความเตือน กี่อย่าง อ๋อ มีแค่สองอย่าง ต้องเปลี่ยนรหัสผ่านเลย อ่า คำถามต่อไปจับเวลา สิบห้า วินาที เพื่อนๆส่วนหนึ่งต้องการแกล้งคนที่ชอบอำเพื่อนที่สุดในกลุ่มด้วยการสร้างบัญชีแชทปลอมและสวมรอยว่าเป็นเพื่อนคนนั้น โอ้แบบนี้ได้ไหมคะเนี่ย ไม่ได้นะ ห้ามเพื่อนไม่ทำและไม่เข้าร่วม ร่วมภารกิจ อยู่เฉยๆ ไม่ได้นะคะ เราต้องห้ามเพื่อน เราเห็นเพื่อนทำผิดเราจะอยู่เฉยไม่ได้นะคะโฆษณาเว็บไซต์แห่งหนึ่งแสดงลิงก์ไปยังระบบวิดีโอเกมฟรีคุณจะทำอย่างไร หลอกกันหรือเปล่าเนี่ย ดูช้อยค่ะ เพิกเฉยและท่องเว็บต่อไป คลิกข้อเสนอดังกล่าวทันทีของฟรีพลาดไม่ได้ พิมพ์ ยู อาร์ แอล ดังกล่าวหน้าต่างใหม่แทนที่จะคลิกโฆษณา ไม่ต้องไปสนใจค่ะสังเกตให้ดี ป้ายในข้อใดต่อไปนี้เป็นเครื่องหมายของเว็บที่ปลอดภัย เว็บไซต์ที่ปลอดภัยนะคะ ดูสิ เครื่องหมายถูก เครื่องหมายชูนิ้วโป้ง แม่กุญแจสีเขียว อืม นักเรียนต้องสังเกตดีๆนะคะ ถ้ามีแม่กุญแจแสดงว่ามีความปลอดภัยค่ะ คำถามต่อไปจับเวลา สิบห้า วิคุณได้รับคำขอเป็นเพื่อนจากคนที่คุณไม่รู้จัก ทำยังไงดีคะ ใครไม่รู้ส่งคำขอมา รับไหม ตัดสินใจก่อนได้ไหมล่ะ เอาไม่ได้หรอ อืม อืม คือเราไม่ต้องตัดสินใจเลยใช่ไหม เราต้อง เราต้องปฏิเสธคำขอนั้นไปเลยเหรอคะ อืม เราต้องปฏิเสธไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขามาล้วงความเป็นส่วนตัวเรา อ่า ข้อนี้ครูเหลือ สิบห้า คะแนน คุณอ่านเจอเรื่องราวหลุดโลกในเว็บไซต์ข่าวที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน และไม่แน่ใจว่าเป็น ข่าวจริงหรือข่าวปลอมกันแน่ ทำไงดีคะ อืม ทำไงดี ตรวจสอบเว็บไซต์นั้นว่าเป็นทางการ ก็คงจะน่าเชื่อถือ ข่าวจริงหรือข่าวปลอมก็ไม่รู้ แต่ว่ามาแชร์กับเพื่อนดีกว่า ไม่ได้นะคะ ไม่ต้องแชร์ ใช้กฎ สามแห่ง คะแนนของเราอยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนค่ะ ภารกิจยังไม่จบ ดูภารกิจต่อไปเลย
เวลาออนไลน์เราจะต้องระมัดระวัง ฉันจึงคอยสังเกตสิ่งต่างๆ เพื่อแยกแยะระหว่าง
ระหว่างอะไรดี เราจะต้องระมัดระวัง คอยสังเกตเพื่อแยกแยะระหว่าง อ๋อ เรื่องจริงหรือเรื่องหลอกลวง เขากำลังหลอกเราอยู่หรือเปล่านะคะ
เมื่อมีคนพยายามหลอกให้ฉันบอกรหัสผ่าน หรือข้อมูลส่วนตัว นั่นเรียกว่า
ว่าอะไรคะนักเรียนคะ ฟิชชิ่งนะคะ เป็นการหลอกขอ รหัส ไม่ว่าจะเป็นรหัส เอ ที เอ็ม หรือรหัสผ่านอะไรต่างๆนะคะ อย่าเชื่อเด็ดขาดนะคะ
ฉันใช้ทักษะนักสืบในการหลีกเลี่ยง ถ้าบางอย่างฟังดูดีเกินไป ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง
หลีกเลี่ยงอะไรคะ หลีกเลี่ยงกลโกงค่ะ มีลิงก์แจกฟรีอย่าเข้าไปนะคะ ไม่ปลอดภัยแน่นอน แจกเงินฟรี แจกบัตรเติมเงินฟรี แบบเนี้ยอันตรายนะคะ อืม ชนะแล้วค่ะ ได้ สามร้อยสี่สิบห้า คะแนน อ่าละค่ะ เมื่อนักเรียนเล่นเกมจบนะคะ ในนี้นักเรียนจะสามารถที่จะ พิมพ์เกียรติบัตรได้นะคะ อืม ตรงรับประกาศนียบัตรเห็นไหมคะ นักเรียนสามารถพิมพ์รับประกาศนียบัตรได้เลย พิมพ์ภาษาอังกฤษค่ะ ครูจะใส่คำว่าครูจอยแล้วกัน โอเค นักเรียนสามารถพิมพ์เป็นชื่อนักเรียนได้เลยนะคะ อันนี้เพราะว่าครู มีเกียรติบัตรแล้วนะคะ ครูก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมีอีกนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วสำหรับการรีวิวเกมนะคะ ดีอินเทอร์เน็ตของ Google นะคะ ในด่านของ แม่น้ำแห่งความจริงนะคะ นักเรียนลองเข้าไปทำแบบทดสอบดูนะคะ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ลองดูซิว่านักเรียนจะได้กี่คะแนน และนักเรียนจะใช้เวลากี่นาทีในการผ่านด่านแต่ละด่านนะคะ ลองไปเล่นดูเลย